รักร้อนซ่อนเร้นของซุปตาร์นำพาหายนะเมื่อความแตก ความลับไม่มีในโลก ยิ่งปกปิดเท่าไหร่ยิ่งต้องมีคนอยากขุดคุยมากเท่านั้น และเรื่องที่มักโดนปกปิด ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของความรักของเราซุปตาร์ ที่เป็นเรื่องต้องห้ามสำหรับหมู่มวลดาราที่เพิ่งเข้าวงการ หรือมีดีกรีเป็นถึงระดับพระเอกนางเอก ซึ่งอาจจะไม่สามารถตอบความจริงได้ทั้งหมด หรืออีกกรณีหนึ่งคือตั้งใจปกปิด เพราะกลัวผลกระทบที่จะตามมาภายหลัง เหมือนกรณีของพระเอกดาวรุ่งวิกพระรามสี่อย่างหนุ่มบอมธนิน ที่โด่งดังจากละครเรื่องคุณชายรัชชานนท์จากซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพ ก่อนหน้าที่จะรับบทคุณชาย บอมก็เป็นแค่นักแสดงหน้าใหม่ที่ยังไม่มีใครรู้จัก ในเวลาเดียวกันนั้น หนุ่มคนนี้ก็เริ่มมีกระแสข่าวกับสาวโฟกัส นักแสดงสาวที่บอกใบว่ากำลังมีคนศึกษาดูใจอยู่เป็นนักแสดงวิกพระรามสี่ตัวอักษรย่อบอใบไม้ ผ่านรายการวูดดี้ซึ่งอาจจะยังไม่มีคนให้ความสนใจมากเท่าไหร่ จนกระทั่งถึงวันบวงสรวงเปิดกล้องละครซีรีส์ชื่อดัง หนุ่มบอมถูกถามถึงโฟกัสเป็นครั้งแรก และเขาตอบเพียงว่าเป็นน้องคนหนึ่งที่สนิท แต่ไม่ได้คบกันในสถานะแฟน เรียกว่าเป็นคำตอบสูตรสำเร็จฉบับดาราหน้าใหม่ที่กำลังโดนจับตามอง และเรื่องความรักกลายเป็นสิ่งต้องห้าม หลังจากนั้นเป็นต้นมาเมื่อโฟกัสมีโอกาสได้ตอบคำถามผ่านสื่อบ้างว่า ความสัมพันธ์กับบอมคืออะไร นักแสดงสาวก็ตอบเพียงแค่ว่าเป็นพี่น้องกัน จนกระทั่งกระแสข่าวเงียบไป แต่ความฮอตของบอมทวีมากขึ้น พร้อมกับมีข่าวกับสาวๆอีกหลายคนตามมา ส่วนกลายเป็นประเด็นมากที่สุดคงจะเป็นสาวเจ้าของตุ๊กตาบาร์นี่อย่างสาวพายพิมพัชระ ที่เจ้าตัวเคยไปออกรายการสามแซบเมื่อตอนที่ละครเรื่องคุณชายรัชชานนท์กำลังได้รับความนิยม รวมถึงอีกหลายนักแสดงสาวทั้งแนนวิจิตรา นางเอกละครพื้นบ้านวิกหมอชิต น้ำตาลพิจักขณา พิมดาวพิมพ์ทอง ที่เคยมีกระแสข่าวกุ๊กกิ๊กกับพระเอกดาวรุ่ง กระทั่งเกิดเรื่องสะท้านสะเทือนกับการอัดคลิปวิดีโอของสาวโฟกัส แฉพระเอกชื่อดังโดยใช้ชื่อคลิปว่าโฟกัสฝากถึงคนที่คุณก็รู้ว่าใคร ระบายความหมดเปลือกถึงความสัมพันธ์ที่ต้องหลบซ่อน ซึ่งนั่นก็ยังเป็นสิ่งที่รับได้ เพราะเข้าใจและอดทน แต่สิ่งที่รับไม่ได้คือฝ่ายชายไม่เคยพูดให้เกียรติเธอเลย รวมถึงแอบอ้างชื่อแม่ของเธอว่าเป็นคนไปขอร้องให้กลับมาคบกับลูกสาว และเรื่องที่เพิ่งรับรู้มาว่าพระเอกดาวรุ่งคบซ้อน และสาวที่โดนจับโยงคนแรกคือสาวพาย จนเจ้าตัวต้องออกมาชี้แจงผ่าน Facebook ส่วนตัว โดยมีใจความส่วนหนึ่งว่า ขออนุญาตออกมาเคลียร์นะคะ เนื่องจากมีพี่ๆนักข่าวติดต่อมาทางผู้จัดการพาย ว่าอยากสัมภาษณ์กรณีข่าวของพี่บอมกับน้องโฟกัส และพี่ๆน้องๆที่เม้นถามทาง IG และ Twitter ผู้หญิงที่น้องพูดถึงว่าได้คุยด้วยคนนั้นไม่ใช่พายนะคะ พายกับพี่บอมรู้จักกันสนิทกันใน casting ของช่องเมื่อปีที่แล้ว ส่วนเรื่องตุ๊กตาบาร์นี่พายซื้อให้จริงค่ะ ซื้อเป็นของฝากหลังจากกลับจากต่างประเทศ เราสนิทกันในฐานะพี่น้อง พี่บอมเป็นพี่ชายที่ดีคนหนึ่ง คุยกันได้เกือบทุกเรื่อง ซึ่งตัวพายเองก็มีแฟนที่คบหากันมานานอยู่แล้ว และเรื่องนี้พี่บอมก็รู้ เรียกว่าเป็นบทเรียนราคาแพงที่โฟกัสยอมแลกด้วยชื่อเสียง และผลกระทบที่ตามมาเพื่อฝากความช้ำเอาไว้ให้หนุ่มบอม เพราะความรักเป็นเรื่องของความรู้สึกและความจริงใจ หากจริงจังคงไม่จำเป็นต้องหลบซ่อน หรือพอเริ่มมีชื่อเสียง พฤติกรรมก็เปลี่ยนไป สัจธรรมของวงการบันเทิงอย่างหนึ่งคือ การยอมรับความจริงให้ถูกกาลเทศะ ยอมเป็นทางออกที่ดีกว่าการโกหก แล้วรอให้ผลของการกระทำนั้นกลับมามัดตัวเอง นอกจากนี้ที่ผ่านมายังมีกรณีซุ่มคบและเรื่องแดง จนอื้อฉาวอีกมากมาย ทั้งกรณีของหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิกับแอนนี่บรูคเมื่อหลายปีก่อนจนกลายเป็นเรื่องราวโอและพ่อลูกไควาเพราะเรื่องเกิดในกองถ่ายละครเรื่องปีศาจแสนกลที่ทั้งสองเล่นด้วยกัน รวมถึงขณะนั้นฟิล์มก็กำลังมีข่าวกระแสกุ๊กกิ๊กกับสาวเจนนี่อัศวเหม ที่เล่นละครเรื่องสวยเลิศเชิดโสด เรียกว่าวุ่นวายกันยกใหญ่ ส่วนเรื่องของมาดามเจนนี่ที่ช็อกและโป๊แตกสุดๆ คงเป็นตอนที่ประกาศว่าคบหาดูใจจดทะเบียนสมรสกับเอชนสวัสดิ์อัศวเหม นักการเมืองท้องถิ่นย่านปากน้ำ รวมถึงยังมีเรื่องของตานาวินต้ากับไดไดอาน่าที่ฝ่ายชายไม่เคยยอมรับว่าคบหาดูใจกัน เช่นเดียวกับหนุ่มเคนภูมิภูมิกับสาวเดือนพฤษภา และใบเตยพรพจี รักร้อนซ่อนเร้น เหมือนไฟเผาทรวงแท้ๆทางที่ดีหาน้ำมาดับไฟ แล้วคิดตระหนักไว้เสมอว่า บางเรื่องไฟในอย่านำออก ไฟนอกอย่านำเข้า ชีวิตจะได้มีความสุขนะคะ